นุ่มแต่ไม่ย้วย ขับสนุก อัตราสิ้นเปลือง ประหยัดมาก ประหยัดเวอร์
ทุกครั้งที่ผมกดคันเร่งในการ kick down เนี่ยสิ่งที่ผมได้จากรถคันนี้ความรู้สึกเหมือนผมขับรถไฟฟ้า เวลาที่เติมคันเร่งลงไปการตอบสนองเขารวดเร็วทันใจมากๆ
ประทับใจในตัวเลขระยะทางที่สามารถขับในโหมด EV ล้วนทำให้รถคันนี้จากรถ Plug-in Hybrid เนี่ยธรรมดาเนี่ยคุณสามารถใช้สมรรถนะได้ในระดับรถ EV 100%เลยทีเดียว
1 ถัง 45 ลิตร คุณไปได้ระดับพันโล หาได้ไม่ง่าย ๆ นะครับสำหรับรถซีดาน compact
ต้องบอกว่าคันนี้มีดสั้นยันระเบิดมือ ประหยัดอัตราเร่งดีหลาย ๆ อย่างถือว่าทำมาได้ดีมาก ๆ
BYD Seal 5 DM-i Plug-in Hybrid ครับ กับความรู้สึกแรกบอกเลยว่าขับมาแล้วประมาณ 200 กว่ากิโลเมตร ประทับใจดีเกินกว่าที่คาดหมายเอาไว้ช่วงล่าง เซ็ตมาในโทนนุ่มแต่ไม่ย้วย ขับสนุกเปลี่ยนโหมด ความรู้สึกในการขับขี่เปลี่ยนสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออัตราสิ้นเปลือง ประหยัดมากประหยัดเวอร์ ประหยัดชนิดที่พอไปเติมมาแล้วยังตกใจเลยว่าทั้งที่วันนี้ผมขับอะขับโหดมากนะ ความเร็วส่วนใหญ่100 100กว่านะครับและความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือขับกันแบบสนุกสนุกเลยในหลาย ๆ ส่วนในหลาย ๆ จังหวะเนี่ยประทับใจดีเกินกว่าที่คาดเอาไว้เยอะโดยเฉพาะช่วงล่างนะครับการตอบสนองอะไรต่าง ๆ นี่บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในรถที่ขับสนุกแล้วประหยัดซะด้วยสิโอ้ออปชั่นบางอย่างอาจจะมาไม่ครบบางอย่างมาดีออปชั่นเสริมความปลอดภัยนี่ใส่มาให้ครบแบบที่ผมอยากได้เลย แค่นี้เพียงพอแล้ว แต่มีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น จะมีติก็คือแค่เรื่องของเสียงรบกวนก็นะลดราคาประมาณนี้ได้เสียงเท่านี้ก็โอเคแล้วล่ะ ลองมาดูคันจริงกันก่อนว่าถูกใจไหมดีไซน์อะไรเนี่ยอันนั้นต้องแล้วแต่คนชอบแต่ในแง่ของสมรรถนะเนี่ยถือว่าชอบครับสำหรับช่วงล่างแบบนุ่มๆอย่างนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับที่ช่อง Matt Drive นะครับก็ search คำว่า Matt Drive แล้วเดี๋ยวไปเจอกันได้ที่นั่นครับกับรีวิวของผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับทีมทิพย์ .com ครับปิยวัฒน์จิตมาครับ ตลอดการเดินทางของผมตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำต้องบอกว่าสิ่งที่ผมประทับใจกับรถคันนี้สิ่งที่ได้ BYD Seal 5 คืออะไรก็แน่นอนที่สุดครับอย่างแรกเลยไม่พูดถึงไม่ได้ คือเรื่องความประหยัดเขาทำได้ดีเกินคาดครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเราเดินทาง 200 กว่าโลเนี่ยใช้น้ำมันไปแค่ 2.3 ลิตร ถือว่าน้อยมากๆครับอันนี้รวมกับไฟฟ้านะที่เขาเติมมาตั้งแต่ตอนเช้า แล้วก็ใช้ไฟฟ้าหมดแล้วตัดเข้าไฮบริดแล้วก็วิ่งกลับมาจนมาเติมน้ำมันอีกครั้งหนึ่งตอนเย็นนะท่านผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากๆ และที่สำคัญคือตัวเลขที่เคลมมา 1,000 กิโลต่อการเติมน้ำมัน 1 ถังเนี่ยว่าเป็นเรื่องง่ายเลยทำได้ดี แล้วก็ทำได้แน่ๆเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วที่สำคัญอะไรอีกรู้ไหมครับ ช่วงล่างคือผมขับแล้วเรื่องช่วงล่างนี่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาดีเกินคาดนะเขามีความนุ่มแต่ไม่ย้วย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าทุกครั้งที่ผมกดคันเร่งหรือเติมคันเร่งเขาไปได้ดีๆเลยครับไปนิ่งๆเนียนๆความเงียบก็มีในห้องโดยสาร แล้วที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งหลายสำคัญละเรื่องของอัตราเร่งครับท่านผู้ชมครับผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมกดคันเร่งในการ kick down เนี่ยสิ่งที่ผมได้จากรถคันนี้เขาไม่ใช่รถที่มีเครื่องยนต์เลยความรู้สึกเหมือนที่ผมขับรถไฟฟ้าเวลาที่เติมคันเร่งลงไปการตอบสนองเขารวดเร็วทันใจมากๆอันนี้ต้องยอมรับนะอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับ300 นิวตันเมตรแรงบิดของมอเตอร์ของเขาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะท่านผู้ชมครับที่เหลือก็อยู่ที่ท่านผู้ชมตัดสินใจอย่างไรครับทริปนี้ต้องบอกว่าเท่าที่ผมขับมาเรื่องหลักๆ3เรื่องที่ผมรู้สึกได้กับรถคันนี้ ลองดูครับท่านผู้ชมครับว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าที่เหลือลองสัมผัสกันเองครับอย่าลืมติดตามนะครับ tmotortrip.com ครับ channel ของเราครับทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram รวมถึง Pinterest ทุกอย่างมีหมดเลยครับทุกช่องทางครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เอจากขับรถดีๆครับ จริงๆ ถือว่าประทับใจนะ ประทับใจในตัวเลขระยะทางที่สามารถขับในโหมด EV ล้วน เพราะวันนี้เรามาสัมผัสรถเนี่ยเป็น Plug-in Hybrid ยุคใหม่ เจเนอเรชันใหม่ของ Plug-in Hybrid ว่างั้นดีกว่า โดยที่รถส่วนใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อป วันนี้เราขับรุ่นท็อปเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเริ่มต้นเนี่ยสามารถวิ่งตามมาตรฐาน NEDC ได้ 80 กิโลเมตรรุ่นท็อปเนี่ยแบตใหญ่กว่า 18.3 กิโลวัตต์อาวเนี่ยวิ่งได้ 120 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แต่วันนี้จากที่ลองจับครับก็ได้ประมาณ 130 กิโลเมตร กับการวิ่งตั้งแต่ในเมืองยันถึงนอกเมืองก็ถือว่าตัวเลขน่าประทับใจครับ เพราะว่าในสำหรับชีวิตประจำวันคนคนหนึ่งที่ขับอยู่ในละแวกชานเมืองในเมืองเนี่ยผมว่าตัวเลข 100 กิโลเมตรต่อวันเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเราไม่ออกจากจังหวัดเนี่ยผมว่าแค่นี้เพียงพอแล้วทำให้รถคันนี้จากรถ Plug-in Hybrid เนี่ยธรรมดาเนี่ยคุณสามารถใช้สมรรถนะได้ในระดับรถ EV 100% เลยทีเดียว ก็ฝากครับถ้าสนใจดูมีคลิปทดสอบนี้ด้วยนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ช่องขับรถดีๆครับในทาง YouTube พิมพ์ได้เลยครับ หรือ drivedd.net
การขับขี่เจ้า Seal 5 Super Hybrid ของ BYD ล่าสุดที่ผมมีโอกาสร่วมเดินทางกับคุณเจี๊ยบเซฟเซฟได224 ไลฟ์สไตล์นะครับต้องบอกว่าการเดินทางครั้งนี้ก็สามารถที่จะทำให้รับรู้ได้ว่าครั้งนี้ BYD มาในรูปแบบของไฮบริดขุมพลังไฮบริดเต็มรูปแบบเลยนะครับ สามารถเดินทางไปด้วยความเรียกว่าผ่อนคลายนะครับ ด้วยความสะดวกสบายด้วยฟังก์ชันการใช้งาน ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของระยะทาง เพราะว่า 1 ถัง 45 ลิตร คุณไปได้ระดับพันโล หาได้ไม่ง่ายๆนะครับสำหรับรถซีดานคอมแพค
สวัสดีครับผมโจจากเส้นทางยานยนต์นะครับ วันนี้ขับ BYD Seal 5 DM-i คันนี้ต้องบอกว่า หลายอย่างที่ประทับใจนะฮะเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนี่มาก่อนเลยโหมด EV ขับได้เกือบ100 โลนะฮะแล้วก็พอไปขับเป็นแบบ HEV ก็อัตราเร่งดีตอบสนองการขับขี่ดี ต้องบอกว่าคันนี้มีดสั้นยันระเบิดมือ ประหยัดอัตราเร่งดีหลาย ๆ อย่างถือว่าทำมาได้ดีมาก ๆ ก็ใครที่อยากจะหารถแบบนี้นะ ยังไม่อยากไป EV คันนี้มีครบครับ มี EV ให้ขับ มีเครื่องยนต์ มีไฮบริดคุณสามารถขับได้โดยที่ไม่ต้องเลือกอะไรเลย รอดูอย่างเดียวคือราคา ถ้าเปิดมาราคาสวย ๆ ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถไซส์เดียวที่เป็นไซส์เนี้ยขนาดนี้นะ ไม่มีใครมี long wheelbase เท่านี้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครที่เป็น plug-in hybrid เลยมีเขาคนเดียว BYD Seal 5 ครับ ก็ติดตามได้นะครับ ทางเพจเส้นทางยานยนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Motor in Trend ครับ FM 99 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงถึงบ่าย2โมงขอบคุณครับ